ฮัลโหล ใครเนี่ย ไอ้แจ็คเหรอ
ครับผม
เป็นไรเนี่ย หายหน้าหายตาไปทำอะไรมาน้อง ฮะ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ไปไปไป
เออ อกหักเหรอ
ไม่ทันก็แค่ห้าแสนงี้
ไม่มึงมึง search ใน YouTube ก็เจอ
มึงจะขาย
โสดอ่ะ
หารถหาเงินทำไม
วันไหนนะต้องวันไหนนะ
มึงต้องเขียนคิ้วหนาๆด้วยนะเขียนคิ้ว
เร็วๆนี้
ไอ้เหี้ยและไอ้สัตว์
ทำตอนนี้ก็ได้
อุ้ยไม่เอา
อ่าไม่มึงเปิด Discord มึงเปิดอ่ะถ้าตอนนี้เบาๆเลย เปิด Discord เปิดกล้อง
เออเออเออ
ตอนนี้ผมมันขายไม่ออก
รถอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อู่
เออมึงอย่าไปขายนะ
ตอนนี้เหรอลุง
น้องมัน
เฮ้ยตอนนี้มานับไอ้ไทยมานับที่ใครส่งเงินไอ้สมมานับที่ใครส่งเงินเยอะสุด
คือตอนนี้ยอดห้าแสนทุกคนครับที่ว่าส่งแต่มียอดเกินครับ
ก็จะมีพี่เปา
อ่า
ไอโชค
โชคยูเป็ดสี่สิบล้านเอ้ยยูเป็ดยี่สิบล้าน
งั้นก็จะเป็นยูเป็ดพี่เปาไอโชค
อ่า แล้วคนที่สี่อ่ะมีไหม
ที่สี่จะเป็นไอเวส
ไอเวสไอเวสอะไรได้ขี่อูฐอ่ะเนี่ยดูทรงแล้วไอ้สัตว์
อะไรลุงคนอื่นขี่รถผมขี่อูฐเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยแต่เวสมีสาม
มึงเอาบูดาบี้อะ
เออมันสามารถเลือกได้ ตอนนี้มีตอนนี้ที่ประมูลมาได้นะ มี อาร์ สามสาม หนึ่งคันที่เป็น top สุดเลย แล้วก็มีซูเปอร์ปะซูเปอร์เราได้มาใช่ไหม
ใช่ครับลุง
อ่ามีซูเปอร์แล้วก็มีรถกบ
รถกบ
แล้วก็มีอูฐสี่คัน
สามสามใครจะได้อ่ะทางนั้นอ่ะ
ก็ที่หนึ่งไง
ใครอะที่หนึ่งอ่ะ
ก็ต้องเลือกว่าอยากได้คันไหน ก็คุยกันเอง
ที่หนึ่งมีสิทธิ์เลือก
ที่หนึ่งยูเป็ด
ใครวะที่หนึ่ง
มีสิทธิ์เลือก
ไอยูเป็ด ยูเป็ดได้สามสามไปอ่ะมันมันมันยังไม่จูนด้วยคันนั้นอะเอาสามสามที่จูนแล้วไปปะโคตรแรงเลยนะเว้ย ไว้ยิงไล่ยิงอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้เหี้ย
พี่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 
ถ้าส่งเพิ่มไปทบทบยอดในครบห้าแสนใช่ป่ะผมจะ
โชคไปคุยกับเขาดิโชค
เลือกเลือกเปิดตอนนี้ดีกว่าไม่ไปอัดเอง
ใครอ่ะพี่
ช่วยเขาดิว่าจะเอาอะไรมึงก็คุยกับเขาดิ
ปอจะได้อะไรครับพี่
พี่เปาคุยแล้วพี่เปาคุยแล้ว
ไอ้วุบได้มาได้รถยัง
ได้พี่ได้ได้
เออ ก็ไปฟาร์มมึงอย่าไปขายของน้องมัน อืมเอาไปส่งเลยไปขายเพื่อไอ้เหี้ย
ไอ้ เปิดเลย มาถ่ายคลิปไปมึงอ่ะลุงครับไอเองมันจะเปิดตอนนี้เลยอ่ะกล้องมันพร้อมแล้วมันบอกอ่ะ
ใช่เหรอ
ขอดูขอดูผมดูขอดูคลิปก่อนแล้วมันทำไง
อ่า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 ดูคลิปดิ
แต่มันต้องถ่ายตอนวันเว้ยต้องมีโซนปลาเผาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่มันจะทำสดมันจะทำสดใน Discord
อ่าสดใน Discord อ่าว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 ่า
ดูดูด้วยอ่ะ
อับอายกว่าลงกลุ่มอีกไอ้เหี้ยกูบอกให้ ลงกลุ่มยังแบบเออ
ทอมโสดใช่ไหมต้องเขียนว่าทอมอะไรนะ
เออทอมโสด
ไหม
พอเห็นคลิปแต่อย่างน้อยคนก็ตัดอีกร้อยกว่าคนนะพี่ตีไม่เป็นไรหรอก
น้องลองดูก่อนถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ว่าไงครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้ครับ
ห้าเหรอ
ต้องเกรงใจนะเว้ยสบายสบาย
ได้ได้ครับพี่
เออได้ได้ครับตกลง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 จะลองสามสามก่อนใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เลยเต้นอยู่ด้วยน้องอันนี้ ตอนนี้มีคนที่เหลือเงินเยอะที่สุดก็คือไอ้ไปเหลือเจ็ดแสนใครเงินน้อยๆแล้วไม่มีเงินเลยอ่ะไอ้สมเอาเงินที่เหลือไปจ่ายบินให้คนในแก๊งดิเจ็ดล้านอ่ะ
เออใช่เคลียร์บินกันนะ
เคลียร์บินก่อนเคลียร์บินให้คนในแก๊งเจ็ดล้าน
ได้มาแน่
ไอ้ไปนี่ต้องมีบทลงโทษนะเอาจริงๆอ่ะแต่ไอ้พวกอมเงินเนี่ยนะ
ไปไปใหญ่โชคเหรอไอโชคเมื่อก่อนอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยโชคสาย
มีพี่ไม่มีผมจนจริง
ไม่อมครับไม่อมครับ
กูสอนมึงไปกับโรเบิร์ตแล้วไอ้ไปกูสอนมึงแล้วกูพูดแบบ
ไอโชค
เป็นแนวทางไปแล้ว
มันฉลาดพี่ไอโชคอ่ะมันเอาซื้อแฟชั่นให้หมดก่อนแล้วพอมันจะไปขายคืนไงถือถือเงินไว้
แบ่งกันใช้แบบเพื่อน
ไม่เป็นไร
ไปโชค
ไม่เป็นไร
มีตั้งสามตัวบนหัวล้านห้าแล้วน่ะ
เดี๋ยวให้ตัดผมทรงเมื่อวานสักหนึ่งอาทิตย์ดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไปเนี่ยฮะ
ครอบครัวนี้โคตร
ใช่ไหมโชค
มีแบบนี้บ้าง
ดีไหม
ไม่ดีครับ
นี่คือคนจนแบ่งปันกันเหรอ
แต่ว่ามันต้องมีสักแบบสักวันสองวันนะแป๊บนึงนะไอเวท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 มึงพามันไปแต่งทรงผมใหม่ได้ปะขอสักสองวันไปไอเวทไก่กลัวไปไอเวทไก่โชคไอเวทไก่โชคไปพามันไปแต่งตัวใส่หนวดดิ
ได้เอาดี
ใช่ครับ
จะรวยกันไปนะ
ไปไป
โอเคครับ
สักสองวัน
เอาฮะ
ไม่ถึงตายไม่ถึงตายแผน
ไม่ถึงตายเว้ยไป
โอเค รู้ละ
เฮ้ยเอ็กเอาจริงไอ้จุกเอ็กเอาแล้วเอ็กเอาแล้ว
แต่มันไม่พอเดินนะ
ดิสคอร์ดไหน
เปิดเพลง
ก่อนเปิดเพลงดังๆเปิดเพลงให้มัน
ได้ได้ครับพี่เปาเดี๋ยวว่ากันครับพี่
เพลงเพลง
เปิดเพลงหัวใจพี่มีรอยช้ำอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เออพี่เปา
มึงซ้อมก่อนไหมซ้อมก่อนไหมคือ take เดียวผ่านไปเลย
พี่เปาดื้อเอาแน่นอนสามสามอ่ะ
พิมพ์ YouTube ไงก็เจอ
ไม่ไอยูเป็ดอ่ะมันถ้ามันเอา อาร์ สามสาม ไปมันพวงมาลัยขวาไง แล้วเราอ่ะถนนพวกเราอะพวงมาลัยซ้ายไงมันจะขับลำบากไงนึกออกปะล่ะเออผมเป็นห่วงมันไม่ใช่อะไรหรอก
พี่ก็เลยเลือกอูดใช่ไหม
อ๋อพี่ก็เลยเลือก
ไม่
พี่ก็เลยเลือกอูดแทงน้องใช่ไหม
ผมเป็นห่วงมัน
อ๋อไม่อย่างนี้พี่ก็ไม่อูดอันตรายสุดนะพี่ ถ้าพี่เป็นห่วงพี่ต้องคนพี่ต้องห่วงคนขับอูดนะ
ก็คิดว่าอยู่
อะไรนะลุง
ตอนนั้นเข้ามา
ไม่ถ้าพี่เป็นห่วงอ่ะพี่ต้องเป็นห่วงคนขับอูดจริงๆแล้วอ่ะ
ตัว
เอาช่างแม่งมาเถอะลุงไม่เป็นไรผมผมผมโอเคอ่ะแต่ไอเป็ดไอเป็ดมันบอกว่ามันจะแบบมันชอบสามสามอ่ะ
อ๋อ
แล้วสวยด้วยดิ
ชอบสามสามแล้วบอกว่า
สวยสวยแต่แม่งแม่งคือสามสี่เว้ยเป็นทรงสามสี่อ่ะ
มันชอบ ใช่แล้วมันแต่มันก็บอกว่าแต่มันก็บอกว่าแบบพี่เปาก็ถ้าพี่เปาจะเอาสามสามก็ได้นะเดี๋ยวผมให้พี่ก็บอกเออเอาตามใจน้องเลยไม่ต้องเกรงใจโอมันก็มันก็บอก
เอางี้
โอเคงั้นผมเอาสามสาม
สบายใจพี่เปา
ฮะว่าไง
พี่เปาก็บอกว่า อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ติดหนี้เป็ดก่อนสิอ่า เอาตีถ้าห้าล้านละกันแต่พี่ให้เดือนหน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มเอามาให้เดือนหน้า
ไม่
แต่ว่าพี่ก็จะจ่ายแล้วพี่ขอสามสามได้ไหม
ไม่ประเด็นคือพี่อยากได้แต่ว่า
เป็ดมันจะได้ไม่
ไม่แต่น้องมันน้องมันส่งเงินแก๊งเยอะสุดเราก็ต้องให้เกียรติน้องไง
รู้รู้แต่
เราจะไปแบบ
มันมันมันจะให้พี่มันก็ให้ได้ไงมันก็บอก
คือใจพี่เดี๋ยวพูดตรงๆเลยนะ พี่อยากได้สามสามอ่ะ
เออ
พูดเลยอ่ะจากใจเลย แต่
เออก็
แต่ว่าแต่ว่าความเป็นจริงอะพี่ส่งเงินได้แค่สิบหกไงมันส่งสี่สิบมันก็ต้องมีสิทธิ์ได้
ได้
อย่างนั้นอะถ้ามันส่งแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้ามันส่ง
มันส่งยี่สิบ
ฮะ
มันส่งยี่สิบ
มันส่งยี่สิบหรอ
ใช่ก็ถึงได้บอกได้ไง พี่ก็ติดหนี้มัน
อ้าวแล้วใครบอกมันส่งสี่สิบอ่ะ
ห้าล้านเอง ห้าล้าน ลุงเขาบอกตะเกีย
เอาตกลงมันส่งมันส่งยี่สิบหรอ
ยี่สิบ
อ้าว
เออ
อ้าว
พี่ก็จะแบบเออจ่ายจ่ายส่วนต่างตรงนี้ไปดิ
ยี่สิบ ไม่ถ้ายี่สิบกับสิบหกก็มีลุ้นดิก็สูสีดีนะ
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเดี๋ยวกูจะมอบงานให้มึง อยู่ไหม
ว่า
มึงคิดว่ามึงนำทัพ dg ไหวไหม ที่มึงบอกกูอะเดี๋ยวกูจะให้คนนำเสาร์อาทิตย์
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
มีสี่พัน
กูอ่ะ
เออแต่พี่ก็นั่นแหละ
จนอะ
เงินเยอะกว่า
ตีนำเสาร์อาทิตย์
เยอะติดพี่ไม่งอแงอยู่แล้ว แต่แต่ว่าพี่อยากได้ไหมพี่อยากพี่อยากได้
เออเข้าใจเข้าใจ
แต่เราแต่เราส่งน้อยกว่าเขาไง พี่ก็ไอ้นี่อยู่แล้วไง แต่ว่าถ้ามันแบบไม่ work จริงก็เดี๋ยวสามสามอาตี๋ก็ไม่แย่นะใช่ปะล่ะเพราะช่วงนั้นที่อาตี๋ไม่อยู่อ่ะพี่ไปขับอ่ะอุ้ยได้เรื่องอยู่นะ
เบอร์เลยปะล่ะ
ได้เรื่องอยู่รถดีเลี้ยวง่ายจูนดี
อะไรพี่หมายถึง
ดี สามสามของอาตี๋ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่พี่ยังขับสามสามสี่ผมไม่ได้เลยนะ
ขับผมขับสามสามอาตี๋ได้แต่ขับสามสี่
ทำไมพี่สามขับสามสี่ไม่ได้สามสี่โกงนะพี่
มันจะโกงยังไงล่ะผมขับไม่ได้ ผมขับสามสามอาตี๋ขับได้พอขับได้อาตี๋ถ้าผมได้สามสามนะผมจะแบบตั้งใจแบบไอ้นี่เลยอะฝึกเลยอะเอาจริงเลยอะนึกออกปะ
อยากได้รถมากเลยครับลุงอยากได้อะ
ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดูนี่เข้าใจ
ใช่ใช่แต่ถ้าพี่ไม่ชอบในรอบนี้พี่ก็ตัดทิ้งไปรอบใหม่ก็ได้นะสิบหกล้าน
ไม่ไม่ไม่ผมอยากผมอยากฝึกขับดีๆแล้วผมอยากฝึกขับดีๆแล้ว
รถประจำตัวเนาะแบบเอ้ยเปาเปาสามสามแต่ว่าจะโดนสามสามตีกบไปดิส่วนมากอ่ะ
เออ
พี่ก็ต้องเก่งกว่าตีถ้าพี่เอาสามสามไปยังไงพี่ก็ต้องเก่งกว่ามัน
ไม่ผมพยายามอยู่แล้วลุง
เพราะว่าตอนนี้ภาพภาพจำมันคือสามสามของตีไงพี่
งั้นผมผมเดี๋ยวผมเอาระดับที่สองก็ได้ให้ก็ให้สามสามไปเป็ดไปอยู่เป็ดไปเออแต่ผมแต่ผมขับรถอะไรก็ได้แต่ที่ไม่ใช่ จี ที โอ อ่ะ
อ่าไม่ใช่อูฐด้วยใช่ไหม
อูฐอย่าพูดถึงมันได้ได้ไหมจะพูดถึงมันทำไมอูฐอ่ะ
ไอจุกเอาอูฐไหมไอจุก
ไม่เอาครับ
เฮ้ยมันเหมาะกับหน้ามึงดิ
เอ๊แต่ว่าเปาอูฐลากร้อยฉายอันนี้ก็เข้าอยู่นะพี่
ลองซูเปอร์อะไรนะ
อูฐลากร้อยเหรอ
เปาเปาเปาอูฐลากร้อยอ่ะพี่
อูฐลากร้อยก็เฮี้ยแล้วมึงไปอุ้มสิเฮี้ย
ก็บอกว่าเข้าอยู่นะพี่เปาอูฐลากร้อยอ่ะ
มึงขับดิมึงก็เอาดิ
เป็นไรเนี่ยน้อง
พี่รู้ได้ไงว่าผมจะไปอ่ะพี่รู้ได้ไงผมไม่ได้จะไป
เป็นไรครับแจ็ค
ผมไม่ไป
แจ็ค
ไม่ผมก็อยู่ผมก็อยู่นี่ด้วยผมไม่ได้จะไป
ไม่ไม่
ผมรู้
ไอ้วันจันทร์ตีน้อยปะ
ผมรู้ว่ามันไม่ได้
ตีน้อยปะตีน้อยปะ
ไม่อยู่
ไปไหน
ผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าอนาคต
อ๋อโอเค
ผมจะทำอะไรตรงนี้อยู่อีกนานแค่ไหน
ถ้าปวดฟันนะพูดเบา
ไม่ลุงถ้าลุงถ้าเป็ดลุง
ๆฮะครับ
เป็ดอะไรวะประกาศใครที่สามารถจับ เจ เค ได้ทางแก๊งเค
ผมว่าผมอยู่นี่อยู่แล้วไงพี่แต่ผมเพิ่งได้ไง
อะไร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 
ขอขับได้ไหมพี่
อะไรอ่ะลุงเขาประกาศอะไรอ่ะ
เฮีย ไม่ผมไม่ขายใครผม
ไม่
ผมพูดเลยผมไม่ขายใคร
ผมชอบผมชอบรถไอ้
ใครที่สามารถล้ม เจ เค ได้ทาเคจะมอบเงินรางวัลให้กับแก๊ง
อ๋อ มึงมึงจะซื้อเหรอ
ใช่แล้วทีเนี้ยไอ้ไอ้โมโคมันไปขายไปให้โดโซะแล้วแล้วที่จริงอ่ะรถคันเนี้ยมันอยู่ที่ที่ยูเป็ด
อ่าตอนนี้ยังอยู่ใช่ป่ะ
อยู่แต่ไอ้โดโซะมันจำไว้สิบห้าล้าน
อ้าวอ้าวยูเป็ดอยู่ไหนอ่ะมึงบอกยูเป็ดดิมึงบอกยูเป็ดดิคันนี้ดีป่ะเดี๋ยวลองขับดิ
เอ๊ะไม่ใช่คันนี้คันนี้คันเรา
อันนี้ของเราครับลุง
นี่มันคือคันนี้มันคือคันนี้
คันนู้นเหรอ
เหตุผลแล้วอันเนี้ยอันนี้คืออำนาจแล้วนะต่อจากเนี้ยนี่คือคันนี้นี่คือคันนี้
โอ้ย
คันนี้แต่มันยังจ่ายไม่ครบนะมันจ่ายมาสิบห้าล้าน
โอ้ยคันนี้ที่ขึ้นเขาบ่อยๆป่ะไม่เลี้ยวอะไรดีขนาดนั้นอ่ะโอ้ยเฮียโอ้ยสิบห้าเหรอแต่ไม่ค่อยดีนะแต่มันเล่นเขาดีชัวร์เลยคันเนี้ยใช่คันนี้บอกว่าที่เล่นเขาอะโอ้แม่งเกาะจัดอ๋อต้นมันพุ่งเว้ยต้นมันพุ่งจัดเลยต้นมันพุ่งเบรกดีต้นพุ่งเบรกดีเนี่ยเดี๋ยวอีกทีหนึ่งก็ไปทางโน้นละอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคโอเคฉันรู้แล้ว เออแต่ดีแต่ดีแบ็คลิสเขาดีจัดเลย ต้นมันแรงอะต้นมันพุ่งพุ่งมากเลย แต่รถคันที่ดีที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นไอ้คันนั้นของ ไอ้นั่งสี่ปะของซิกซิกก็ก็คันขาวของไอยูเป็ดอะไอ้คันนั้นอะไอ้นีออนอะแต่ผมมองว่าควรควรให้มันไปถูกต้องแล้ว เพราะว่า มันมัดจำมาแล้วไงมัดจำเงินมาแล้วอะมันก็จะเสียยูเป็ดเอา ไม่กดซับดูได้ไหมลุงดูได้ดิสบายชิวเอาหัวให้แจ็คมารับแล้วเดี๋ยวมันมา รูปมืดแจ็คเหรอ คนเรามันก็มีความเครียดได้เหมือนกันครับ บางทีสิ่งที่เราไม่รู้ก็มีฮะเอาเป็นว่าไม่ถามดีกว่า เฮ้ยปืนลั่นไอ้เหี้ยปืนลั่นเหนื่อยครับ การเป็นสตรีมเมอร์มันเหนื่อย โดนโถม โดนอะไรเยอะ ตั้งแต่เล่น story มา โดนด่าเยอะสุดแล้วไอ้แจ็คอะคนมันจะด่าไอ้เหี้ยเหนื่อยสะสมด้วย ไหนจะเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นอีก ให้น้องมันพักผ่อนดีแล้วครับไม่ต้องไปถามหรอกว่าเป็นไรอะให้กำลังใจก็พอแล้วครับอย่าลืมเว้ยไอ้เหี้ยหนังจะสนุกอะต้องมีตัวร้ายอะไม่มีตัวร้ายไม่สนุกหรอ ใช่มันต้องใช้เวลา เพราะว่าผม ผมเคยดิ่ง ดิ่งสุดๆแล้วรอบหนึ่งดิ่งจัดเลย ผมเคย ผมผ่านอะไรมาเยอะครับ ตอนนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหาของผมอยู่ แต่ปัญหาบางคนไม่เหมือนกันครับ ผมดิ่งแบบสุดๆ เคยมาแล้วดิ่งแบบดิ่งจัดเลย ถ้าคนดูมาก่อนอ่ะ รู้ไว้ว่าผมเคยดิ่งแบบดิ่งดิ่งดิ่งลงเลยอ่ะ แต่ผมก็ผ่านมันมาได้ฮะ เวลาเท่านั้นอ่ะ แต่อย่าไปถามอะไรเยอะพอครับ เดี๋ยวก็หายเอง ใช่ story สนุกมาอะแจ็คทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเนี้ย